เพื่อพากันตั้งใจสํารวมใจของตนให้แน่วแน่การสํารวมนี่แหละเป็นความดีถ้าขาดการสํารวมแล้วอะไรก็ไม่ดีสักอย่างเพราะความสํารวมนี่มันเป็นการระมัดระวัง ตัวอยู่เสมอคือระวังไม่ให้กิเลสอันชั่วร้ายมันเกิดขึ้นในใจถ้าบุคคลไม่ระมัดระวังแล้วมันก็หมายถึงความเผลอเผลอตัวหรือเผลอสติเมื่อเผลอสติแล้วกิเลสมันก็ได้ช่องเพราะมัน คุมเชิงมาอยู่แล้วกิเลสมันคุมเชิงมาเรื่อยๆในสงสารอเน,นี้ยเวลาใดบุคคลมีสติสัมัชััญะญอยู่เวลานั้นกิเลสมันก็ลุกขึ้นไม่ได้มันก็เก็บตัวอยู่เงียบๆเ,เหมือนไม่มีกิเลส ท่านพอเผลอสติเข้าไปเท่านั้นมันก็ลุกขึ้นมาได้เลยอันนี้นว่าเป็นเรื่องจริงทีเดียวแต่ถ้าผู้ที่ไม่ได้ทำดูแลก็ไม่รู้ผู้บำเพ็ญมาผูกก้กระทำมาเท่านั้นแหละจึงรู้ได้ ผู้ไม่ได้สำรวมตนนั่นมันก็เหมือนกับปลามันแช่อยู่ในน้ำนั่นนะมันไม่รู้จกักหนาวจากร้อนอะไรไอปลานี่ะมันอยู่จนชินเลยถึงแม่น้ำมันจะเย็นมันก็รู้สึกธรรมดาพรอมันชินซะแล้วอันนี้คนเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ได้สำรวมกายวาจาใจไม่ได้สำรวมกายวาจาใจปล่อยให้กิเลสมันหุ้มห่อเอาเมื่อก็เป็นเช่นนั้นเนี่ยปล่อยให้กิเลสมันลุกรานเอา จิตใจมันก็เลยเป็นไปในฝักฝ่ายของกิเลสแม่กิเลสมันจะเผาลนเอาให้เป็นทุกเดือดร้อนก็ทนทุกขทรมานไปอย่างนั้นเนี่ยไม่อได้นึกว่าตนเป็นทุกเพราะกิเลสมันลบก,กวนเอาไม่ได้คิดอย่างนั้น นึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปอันนี้ควรคิดสำหรับท่านผู้ทำจิตให้สงบลงไปได้เป็นครั้งเป็นคราวอย่างนี้นะมันเห็นความสุขอันเกิดจากความสงบแล้วพอแต่เผลอไปหน่อยหนึ่งกิเลสมันเกิดขึ้นมันก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์แล้ว รู้สึกว่าไม่สบายแล้ว <c oughs> ดังนั้นผู <c oughs> ้เช่นนั้นน่ะจึงได้พยายามสำรวมตนอยู่เสมอระมัดระวังไม่เผลอตัวเพราะถ้าเผลอตัวแล้วกิเลสมันเผาจิตเอาเดือดร้อนเห็นนั้นจึงได้สำรวม มีสติสัมปชัญญะระลึกถึงกายถึงใจนี่บ่อยๆกำหนดดูร่างกายว่ามันจะแตกกระดับอยู่อย่างไรมันไม่เที่ยงอยู่อย่างไรมันแปรผันไปยังไงก็กำหนดรู้กำหนดดูร่างกายอันนี้ มันสกกรปกโสมมไปอย่างไรมันส่งกลิ่นเป็นอย่างไรนี่ก็ต้องกำหนดรู้อยู่เสมอเมื่อกำหนดรู้ว่าร่างกายนี่เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนมันแปรผันไปอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่มันคงที่อยู่ได้ แล้วก็เป็นธรรมชาติที่ไม่สะอาดต้องปฏิบัติขัดเกลาอยู่เสมอต้องขัดถูอยู่เสมอต้องชำระล้างอยู่เสมอจึงพออาศัยอยู่ได้ถ้าขาดการดูแลรักษาแล้วไม่ไหวร่างกายนี่นะอืม นี่การที่สํารวมสติระลึกเข้ามาดูความเป็นไปของร่างกายอย่างนี้นะมันจะเป็นเหตุให้คนเราตื่นตัวได้จะได้คลายความกำนัดยินดีให้เบาบางออกไปเมื่อคลายความกำนัดยินดีให้เบาบางออกไปแล้ว มันก็ไม่ได้ทำบาปเพราะความกำนัดยินดีนี่มันเกินขอบเขตแล้วมันเป็นเหตุให้คนเราทำบาป ừ, เรื่องมันนะเพราะนั้นทีแรกนีนการบำเพ็ญนะมันก็จะต้องทำให้กิเลสเหล่านี้บรรเทาลงไปก่อนอันจะไปละให้มันขาดเด็ดไปทีเดียวนะ่ะมันยังก่อนหรอกยังไปไม่ได้คน ผู้มีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่นี่ว่าจะขอให้มันบรรเทาลงไปนั่นนะนั่นแหละนับว่าเป็นจุดประสงค์ของผู้ปฏิบัติธรรมในยุคในสมัยที่คนมีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่เมื่อกระทำความเพียรไปดำเนินถูกทาง มันก็ค่อยเบื่อค่อยนายไป <c oughs> ความเบื่อหนายกับความกำหนัดยินดีมันก็เป็นปฏิปักต่อกันเมื่อความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นความกำหนัดยินดีมันก็เบาบางลงเพราะฉะนั้นทำยังไงจิตนี่มันถึงจะเบื่อหน่ายก็พากันบำเพ็ญเข้าไป อบรมตนเองสอนตัวเองเข้าไปก็โดยมาเพ่งพิจารณาความเป็นไปของร่างกายดังกล่าวมานี่แหละที่มันจะเบื่อหน่ายขึ้นมาได้นะถ้าไม่ได้พิจารณาแล้วมันไม่เบื่อมันมีตั้งแต่จะชอบใจเรื่อยไปเพราะว่าอาศัยการตกแต่ง การตกแต่งเช่นเอาผ้านุ่งผ้าห่มมานุ่งมาห่มปกปิดส่วนที่มันไม่สะอาดนั้นไวแล้วก็โดยอาศัยการอาบน้ำชำระขัดถูด้วยสบู่อยู่เสมอ,อมจึงไม่ทรงกลิ่นออกไป อันมนี้นะมันเป็นเครื่องปกปิดไอสิ่งที่ไม่สวยไม่งามนั่นนะไว้ทำให้คนเราหลงสำคัญว่าตนสวยตนงามไปนี่แหละทำให้คนเราเพลดิดเพลินเมื่อมเพลินแล้วมันก็ลืมศีลลืมธรรมลืมบุญลืมกุศลไปแหละ ลืมนึกถึงว่าอัตภาพร่างกายนี่เป็นมาอย่างไรมีเหตุปัจจัยเป็นมาอย่างไรแล้วเพราะอะไรกิเลสเหล่านี้มันจึงเกิดขึ้นในใจมมนีมันลืมนึกไปเลยไม่ได้ทบทวน้ามาคิดมาตรองแล้วมีแต่ส่งใจออกไปข้างนอกนั่นเลยไป คนส่วนมากเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จึงได้มีสถานที่ลื่นเลิงต่างๆางางางปานดอกเห็ดเลยโลกอันนี้เนื่องจากว่ามนุษย์เรานั้นไม่ขาดการสำรวมขาดการสำรวมหนึ่งขาดการเพ่งพินิษพิจารณา แม้แต่ผู้ที่เข้ามาบวชเรียนในพุทธศาสนานี้ก็เหมือนกันนะผู้ใดประมาท้วผู้นั้นก็ไม่มีการสำรวมเ,เพียงสักแต่ว่าทรงเพศผ่ากาสาวพัดไปโกนผมโกนคิ้วไปประพฤติข้อวัดปฏิบัติไปตามสมณวัด เช่นเที่ยววินทาบาทเป็นต้นเหล่านี้แต่ภายในจิตใจไม่ได้สํารวมม,มีแต่เพลิดเพลินมีแต่ส่งใจให้ลื่นเลงไปตามอารมณ์ที่น่าชอบใจต่างๆในโลกเช่นนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ก็ทำให้พรหมจรรย์เศร้าหมองอม พระมัจจันเศร้าหมองกรหมายถึงใจเศร้าหมองนั่นเองนะไม่ใช่อย่างอื่นไดนะ้ถ้าเป็นผู้ครองเรือนอย่างนี้ก็ก็เศร้าหมองเหมือนกันเลยเป็นคนเจ้าชู่มายาสาไถหาแต่ความสนุกสนานยินดีแต่ในสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆ ก็มีใจเศร้าหมองขุณมัวอยู่ด้วยราคะตัณหาสเสวงหาตั้งแต่รูปเสียงกลิ่นรสไม่เป็นอันธทำม,มาหาเลียงชีบหาเงินหาทองได้มาหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาไปปรนเปรกามะคุณเมถุนสังโยตอันนี้แหละที่พระศาสดาทรงตรัสว่า บุคคลบำเพ็ญตนเป็นนักเกรงเจ้าชู้มันเป็นไปเพื่อความเสื่อมจากบุญจากกุศลเสื่อมจากมืกก่อจากผลธรรมวิเศษเสื่อมจากผนทางพ้นจากทุกข์มันก็เป็นความจริงสิจะไม่จริงยังไงอ่ะเพราะว่าเมื่อใจนี่น้อมไปทางใดทางหนึ่งแล้วมันก็ทิ้งทางหนึ่งเออ เมื่อมันน้อมไปทางกิเลสตัณหาแล้วมันก็ทิ้งทางศีลธรรมไม่ค่อยมาเอื้อเฟื้อไม่สนใจในศีลในธรรมในบุญกุศลมันเป็นธรรมดาอย่างนี้เพราะว่าใจดวงเดียวอะ่ะเมื่อน้อมไปทางหนึ่งแล้วมันก็แล้วทางหนึ่งแหละทีนี้ถ้าผู้ใดตื่นตัวอย่างว่ามาแล้วนั่นน่ะ พยายามสกัดกั้นกระแสจิตความคิดนึกอย่าให้มันส่งสายออกไปข้างนอกอย่าให้มันยินดีเพลิดเพลินไปในกามคุณเมถุนสังโยน์อย่างที่ว่านั่นเน่ยสกัดกั้นมันไว้ภายในนี่ด้วยอาศัยขันติความอดทนหนึ่งสติสัมปชัญญะความระลึกได้ความรู้ตัว รู้ว่ากายอยู่ตรงนี้จิตก็อยู่ตรงนี้อย่างนี้ไม่อยู่ที่อืน่นทำความรู้ตัวอยู่อย่างนี้เพราตามธรรมดาจิตนี่มันก็อยู่ที่นี่แล้วแหละอยู่ในหาไทยวัตถุนี่นะแต่ว่ามันอยู่ที่นี่แต่มันระลึกส่งออกไปข้างนอกคือกระแสของจิตนี่นะ่ะ มันพุ่งออกไปข้างนอกนู่นอาศัยกิเลสมันผลักดันเอาบัดนี้สติเป็นเครื่องกั้นกระแสของกิเลสเหล่านี้หมายความว่าอย่างนั้น<ม>เหมือนอย่างเขาทำทำนกกั้นน้ำมอให้มันไหลลงไปเบื้องต่ำให้มันไหลขึ้นไปสู่ที่สูงที่นาที่สวนอะไรนู่นอย่างนี้แหละ อันสติสัมปชัญญะนี่ก็เป็นเหมือนกับทำนกถ้าผู้สร้างขึ้นนะถ้าไม่สร้างขึ้นมันก็ไม่มีม,มีโยสติแต่ว่ามันระลึกไปทางอื่นทางที่ไม่เป็นประโยชน์นั่นมากต่อมากเนื่องมนะัน่ะไอ้ที่มันความระลึกที่มันเกิดเป็นประโยชน์อันใหญ่หลวงก็คือระลึกเข้ามา ดูอัตภาพร่างกายนี้แล้วก็ระลึกเข้ามาสกัดกั้นความคิดความนึกของดวงกิดนี่ไม่ให้มันคิดสั้นออกไปข้างนอกนี่เป็นสติสมัมปชัญญะที่มีประโยชน์ต่อตอนเองมากมายนี่แหละคำว่าฝึกตนนะมันก็ฝึกอย่างนี้เองเนี่ยอย่าไปเข้าใจอย่างอื่นนั่งอยู่ก็ฝึกตนได้เดินไปก็ฝึกตนได้ นอนอยู่ก็ฝึกตนได้ยืนอยู่ก็ฝึกตนได้ถ้าบุคคลใดสำรวมสติสัมปชัญญะเข้ามาภายในเนี่ยไม่ระลึกส่งออกไปข้างนอกแล้วจิตใจมันก็ค่อยหนักแน่นเข้าไปแหละเมื่อสติสัมปชัญญะนี่มันสกัดกัน้นไม่ให้คิดพุ่งออกไปข้างนอกได้ล่ว มันก็กระแสจิตนี่มันก็มีแต่คิดนึกไปในทางที่เป็นบุญกุศลคิดนึกไปในทางที่จะต้องการอยากหลุดอยากพ้นจากอำนาจของกิเลสตัณหานี้นี่เมื่อเมื่อสกัดกัน้นมันอยู่ได้แล้วมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะมันมารู้สึกสัมผัสกับร่างกายอันนี้ไม่ปกติอยู่ได้สาเหตุที่มันอยากจะหลุดจะพ้นไป เดเียวก็สัมผัสกับความทุกข์เดี๋ยวก็สัมผัสกับความสุขอยู่อย่างนั้นแหละมีสองอย่างนี่แหละไอ้ที่จิตมันวันไว้ไปไป,ไปมาันเมื่อมันได้สัมผัสกับความสุขพอดีอกดีใจเมื่อมันได้สัมผัสกับความทุกข์เอ้าก็เสียใจโทมนัทขับแขนใจ อยู่อย่างนี้นะลองพิจารณาดูมเมื่อเป็นเช่นนี้นะผู้ที่มีสติสมบัชญิญาตกัดกั้นกระแสจิตไม่ให้คิดออกไปข้างนอกมากำหนดเพ่งดูอยู่ภายในนี่มันก็เห็นความแปรปวนของร่างกายอันนี้มากระทบกระทั่งกับจิตนี่อยู่ไว้บ่อย เดี๋ยวก็เจ็บโน่นเดี๋ยวก็ปวดนี่เดี๋ยวก็ร้อนมากเดี๋ยวก็หนาวมากเดี๋ยวก็อ่อนเพลียเป็นลมเมืม่อเมือม่อเมื่อมันมีความรู้สึกอยู่อย่างนี้มันก็ทำให้เบื่อหน่ายขึ้นมามันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะถ้าไม่กำหนดใจให้สัมผัสให้รับรู้ ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายอยู่อย่างนี้นี่มันไม่เบื่อไม่นายอขอให้เข้าใจอันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้มานึกถึงร่างกายอยู่บ่อยๆนี่เมื่อมันเห็นร่างกายตามเป็นจริงอย่างว่านี่มันจะเบื่อหนายเมื่อเบื่อหนายมันก็ค่อยคลายความกำหนัดยินดีออกไปเรื่อยๆนี่ถนนทางของจิต เมื่อดำเนินถูกทางแล้วมีแต่มันคลายออกไปมันไม่รัดตัวเองให้แน่นเข้าไปมีแต่คลายออกไปเรื่อยมันเป็นอย่างนั้นเมื่อมันคลายออกไปได้เท่าไหร่ก็ใจก็เบาปลอดโปร่งไปเท่านั้น,ไม,นไม่หนักไม่หน่วงไม่อึดอัดอม,มันเป็นอย่างนั้นเดืองมานะเหมือนอย่าง บุคคลหาบของหนักๆอยู่บนบ่าแล้วก็มาพยายามปงลงเมื่อปงลงได้แล้วมันก็เบาบ่าเลยวบบน,นี้เบาตัวเลยประเดี๋ยวแต่เวลาของยังอยู่บนบ่านั่นน่ะมันรู้สึกหนักหน่วงมากทีเดียวต้องมีความอดความทนต่อ ความเจ็บความปวดความทุกขเวทนาต่างๆขันพอปรงหาบนั่นลงไว้ที่พื้นแล้วเบาหมดเลยร่างกายอันนี้เบาตลอดถึงความรู้สึกทางจ,จิตใจอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละเมื่อบุคคลมาหัดปรงภาระอันหนักคือขันทั้งห้าอันนี้ลงไว้ ตามสภาพของมันแล้วใจนี่ไม่หนักไม่หน่วงอะไรเลยความรู้สึกของขีดใจนี่เบาปลอดโปร่งแม้ว่าจะได้สัมผัสกับทุกขเวทนาบางครั้งบางคราวอย่างนี้นี่มันก็ไม่เดือดร้อนใจมันกำหนดรู้เท่ามานานแล้วรงขันห้านี่ลงแล้ว เมื่อปรงลงแล้วไม่ถือว่าเป็นของเราแล้วเวลามันกระทบกระทั่งจิตมามันก็จิตก็รู้เท่ารู้ว่าไม่ใช่ของเราเราจะไปเสียใจดีใจกับมันเพราะเมื่อมันไม่ใช่ของเราเราจยไปผูกพันกับมันทำไมอะ่ะก็สอนใจตัวเองเรื่อยไปอย่างนี้แหละธรรมดาผู้รู้เท่านะคนไม่รู้เท่านั้นมีแต่เศร้าโศกเสียใจ มีแต่เดือดร,ร้อนทุรนทุรายเมื่อร่างกายสังขารอันนี้มันแปรปวนกระทบกระทั่งกับจิตเข้าไปนั่นแหละมีแต่วันไว้ไปมาเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปัญจุปาดานักขันธาดุข่าความเข้าไปยึดถือขันห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ยเป็นทุกขทุกรวบยอด เป็นที่รวมของทุกข์ก็ว่าได้ทุกต่างๆที่พนัณนามาหมดนั้นนะมันมารวมอยู่ที่ความยึดถือนี่นะถ้าปล่อยวางเสียแล้วไม่ยึดถือซะแล้วทุกเล็กๆทุกน้อยๆทุกใหญ่ๆโตๆอะไรหมดนั้นทุกอันเกิดจากเหตุต่างๆหมดนั้นก็ดับไปหมดเลยอืม มเมื่อเามาทุกข์ทางใจนะเช่นทุกข์เกิดจากความเศร้าโศกค,ความเสียใจความพิไรลำพันความอึดอัดใจความคับแค้นใจต่างๆหมดนี้นะมันก็ดับไปหมดเมื่อละอุปทา,านขันห้านี้ลงได้แล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นทุกข์บัดนี้ อยู่กับคนหมู่มากก็อยู่ได้ไม่คับอกคับใจอยู่กับคนหมู่น้อยก็อยู่ได้ไม่อ,อไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวอยู่กับคนหมู่น้อยก็เหมือนกับอยู่กับคนหมู่มากความรู้สึกเสมอไปก็ทำมามยังเป็นอย่างาน้นก็เป็นอย่างงั้นสิ เพราะว่าไม่ถือว่าขันห้านี่เป็นตัวเป็นตนแล้วเน่ยมันจะไปคับแคบอะไรตัวนีออ้มันจะไปขวางอะไรอะ่ะถ้าไปถือขันห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนแล้วมันคับโลกอันนี้เลยอ,อ,อ,อยู่ไหนกรลลบากนั่นเองอยู่ไหนกรลลบากใครพูดอะไรซุบซิบอยู่ที่ไหนก็ว่าแต่เขานินทาตน เขาไม่หวังดีต่อตนเขารังเกียจตนกว็วิตกวิจารอยู่ยนั่นแหละก็มันหลงสำคัญว่ามีตัวมีตนอยู่ในขันห้านี้มันก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ถ้าหากว่ารงขันห้านี้ลงด้วยอำนาจแห่งปัญญาลงไปแล้วไม่ไม่ไม่ได้หลักคํานึงไม่ได้วิตกเลย ใครจะสรรเสริญก็แล้วแต่ใครจะนินทาก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวไม่หวงยอมยอมหมดทุกอย่างก็มันไม่ใช่ของเราเนี่จะไปหวงมันไว้ทำไมก็ปล่อยให้เขาสรรเสริญไปปล่อยให้เขานินทาไปเพราะสรรเสริญนินทามันเป็นธรรมประจำโลคตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเราจะไปห้ามไม่ได้เลย ห้ามไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจความจริงของชีวิตมันมีเหตุปัจจัยเป็นมาอย่างนี้นะเมื่อผูใ้ใดอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วเพ่งพิจารณาดูเหตุปัจจัยเห็นตามเป็นจริงอย่างว่านี่แล้วมันก็บรรเทาทุกข์ทางใจได้แหละถึงแม้ว่า มันจะละอุปทานขันห้านี่ให้ขาดเด็ดลงไปไม่ได้ทีเดียวก็ชชังแต่ว่าเราก็พยายามทำความรู้เท่าขันห้านี้เรื่อยไปแหละเพราะว่าความจริงของขันห้านี้เรารู้อยู่ทุกคนนะทำไมจะไม่รู้ละ่ะก็มันไม่เที่ยงนี่ไม่ว่าขันห้าของใครแหละมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันหมดนี่ เมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนี้ก็เป็นทุกข์มันวันไว้ไปมามันทนอยู่นิ่งๆไม่ได้อย่างนี้แล้วจะไปยึดถือเอามันทำไมอ่ะปัญญาก็สอนใจของตัวเองเสมอๆไป คนส่วนมากมันไม่ค่อยได้ใช้ปัญญาสอนจิตตัวเองอย่างนี้นี้่พระเหตุนั้นมันจึงไปหลงยึดถือขันห้าเอาซะอย่างเต็มตัวเลยไปเดียวเ,เมื่อมัมไปยึดขันห้านี่มั่งมากเข้าไปแล้วมันก็อึดอัดไปหมดแหละอย่างที่ว่ามาแล้วถ้าใครเขาสรรเสริญเยินยอให้ดีอกดีใจถ้าเขานินทาว่าร้ายให้หน่อยหนึ่งไม่ได้เสียใจหลาย อ,อึดอัดรุนไวนอไปที่ไหนก็สำคัญว่าแต่เขารังเกียจตนอยู่อย่างนั้นหรือว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงมายงนี้ก็กลัวตนจะตายเอ้าเดือดร้อนใจเศร้าโศกใจนึกถึงญาติพี่น้องเออไม่มีใครมาเหลียวแลวเราไม่มีใครมาช่วยเหลือ วิตกปะทะ่าลยก็ยิ่งเศร้าใจไปเท่านั้นไอ้อย่างนี้นี่ไม่ใช่นักภาวนาแล้วผู้ใดมีจิตใจเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ผู้กรงสังขารผู้วางสังขารแล้วผู้หอบเอาสังขารไว้เพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งอกตั้งใจภาวนาพิจารณาให้มันเห็นแจ้ง ประจักษ์ด้วยตนเองเพราะความจริงมันมีให้เราพิจารณาอยู่แล้วทุกวันทุกเวลาทุกนาทีแต่ว่าคนส่วนมากมันประมาทมันไม่ได้ทวนกระแสจิตเข้ามาภายในไม่ไม่ได้สร้างทำนบคือสติสัมปชัญญะให้แก,ก่กล้ามันจึงห้ามจิตห้ามความคิดความนึกไปไม่ได้ ดังนั้นพึ่งพากันตั้งอยู่ในอัปมาธาธรรมคือความไม่ประมาทแล้วก็เราจะได้พบผลทางพ้นจากทุกภัยในสงสารดังแสดงมา